ยัง เมื่อไหร่จะได้รอตั้งนานร้านกินเส้นอะไรเนี่ยโอ้ยชักช้า อันนี้อะไร
ก๋วยเตี๋ยว
ฉันสั่งบอกไม่ใส่ถั่วงอกของเธอหรือเปล่า
อันนี้แม่สั่งไม่ใส่ถั่วงอกนะคะ อันนี้
อันนี้ของฉันไม่ใส่เอามันงกกันนี่หว่า
พยานได้
แล้วนี่อะไรเนี่ย
อันนี้เส้นหมี่เล็กครับ
ตกลงเส้นเล็กหรือเส้นหมี่
เอมมี่สั่งเส้นโนเอมมี่สั่งเส้นเล็กขอเส้น
เส้นน้อยอันนี้น่าจะเส้นน้อย รักษา งานนางเป็นเอก
เอมมี่สั่ง
หมูและเนื้อ
อันนี้เนื้อครับ
เนื้อมันเอาไอ้ไม่เอานี่สิเส้นเยอะก็เขี่ยเส้นทิ้ง หมูมา
แต่ว่าแม่
ลูกชิ้นยักษ์
มีถั่ว
แล้วก็ ไปเอาไอ้เส้น เพราะลูกน้องจะเป็นอิสลามไม่กินหมูเดี๋ยวมันบาป คือจะบอกคุณผู้ชมว่าของฟรีค่ะงานนี้ผู้จัดเขาเลี้ยงเพราะฉะนั้นเราก็สั่งมาเยอะๆเลยไม่ต้องไปสนใจเพราะเราไม่ต้องจ่ายตังค์นี่สั่งลูกชิ้นยักษ์มานี่195เมนูที่แพงที่สุดในร้าน
เลิศ
นี่อ๋อแต่อันนี้มันเป็นเส้นเล็กนะเอมมี่
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรนะลูกรักเพราะนางไม่กินหมูไงไอ้นางกินเนื้อใช่ไหมนี่ พริกนี่นะโอ้ยของโปรดใส่มันให้หมดเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมเรื่องอะไร
แม่
อย่ามาขัดความสุข
ไม่แล้วใส่เยอะขนาดนี้แล้วหนูจะเอาอะไรปรุงอ่ะ
ก็ไปเอาโต๊ะอื่นนู่นเส อย่ามาเรื่องมากเดี๋ยวนี้เป็นผู้จัดดังเนื้อ แหม
แม่หนูด่าแม่ได้ไหม
จองหองเชียว เป็นผู้จัดมีผัวหล่อโอ้โหทำไม
มันเยอะไป
ก็ฉันชอบอย่างนี้
แค่เดี๋ยวก็บ่นว่ากินไม่ได้อ่ะ
กินไม่ได้ก็ใส่ถุงกลับบ้านแล้วเราก็ไปเติมน้ำแล้วก็ใส่บะหมี่สำเร็จแล้วก็โง่กินได้เป็นเดือน
เนี่ยแล้วเดินไปกับเอมมี่
นะอันนี้เดี๋ยวถ้ามันเผ็ดเราก็ขอน้ำเพื่ออีกไง มันถึงจะขม
แล้วบ่นกับเอมมี่ปวดขาเป็นนั่นเป็นนี่แล้วเนี่ยเป็นห่วงสุขภาพแม่ไงกลัวแม่จะกินไม่ได้
ไปห่วงผัวหล่อนเธอ
ผัวหนูดีมากแม่
ก็ดีมากไงก็ไปห่วงไปคอยดูแลมันเดี๋ยวผู้หญิงอื่นมันมาช็อก นี่เธอจะไปหาผัวดีที่ไหนมีอย่างนี้เธอนั่งเป็นคุณนายผัวก็เลี้ยงลูกเนี่ย แล้วก็มีเวลามาเสือกเรื่องชาวบ้านเนี่ยเขาใส่ป้าเสือ
ยังไม่พออีกเหรอ
เอ้าก็ฉันชอบอย่างนี้แล้วไม่ไปหนักหัว ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ <laughs> เจ๊งช่างมัน <laughs> ก๋วยเตี๋ยวก็ฟรีพริกก็ยังฟรีโอ้ยมันจะด่าไหมเนี่ย
แม่เด็กเยอะนะ
ฮะ
เขาตีนะ
ตีก็แจ้งตำรวจจับ
เดี๋ยวมาดูนะถ้ากินไม่ได้จะด่าเลย
โห ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอะไรก็ไม่รู้พริกน้ำส้มพริกตำก็ไม่มีมีแต่น้ำส้มขาวๆ แล้วห้างเนี่ยเขาดังเขาลงทุนเป็นหมื่นล้านเลยนะรอยัลการ์เด้นใช่ไหม
รอยัลการ์เด้น
รอยัลการ์เด้นเป็นห้างที่แบบดังที่สุดในพัทยาแล้วเขามาเปิดก่อนใครเพื่อนเลยนะ
แล้ววันนี้แม่มาทำอะไร
ห้างอื่นๆเพิ่งมา หาผี
จริงอ่ะ
มาขอหวยผีอุ้ย ทันไหมเนี่ยหวยจะออกแล้วนะ
เอ้ยซื้อหรือยังซื้อหรือยัง
ฮะซื้อไป12 ใบ
อ๋อโอเคนึกว่าซื้อหวยใต้ดินจะให้ตำรวจจับเลยนะ
<laughs> เนี่ยที่เราต้องมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวเพราะอะไรป่ะอีนางโอลิฟเนยกรอบโตเกียวเนยกรอบ
ทำไม
ก็มันน่ะมีงานล้นมือไงกลางคืนน่ะมันก็ไปรับงานแบบจนพวกเราทุกคนในนี้เนี่ย
ต้องมานั่งรอ
100 กว่าคนมานั่งรอมันเดี๋ยวมานะจะหยุมหัวมันให้ดูเลยมันไส้นักเชียว มันไส้นักเชียว
แล้วนัดกี่โมง
นัดเราบ่ายโมงนี่ปาเขาไปบ่ายสองมันกว่ามันยังไม่โผล่หัวมาเลยเนี่ย
สวยแล้วโอลิฟ
ไม่เปรี้ยวไม่หวานไม่ร้อน
ป๊าแม่หนูไม่มีเครื่องปรุง
นะ <laughs> พนักงานยืนอยู่ทำไมไม่เอาพริกป่นมาให้เขาแก้วนี่หมดแล้วทำไมไม่รู้จักเก็บไปยืนทำไมเลิน
เหนื่อยเนาะ
นี่ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะมันไม่เปรี้ยว มันไม่ร้อน มีหม้อไฟไหมขอหม้อไฟหน่อย
ไม่มี
<laughs> ผู้
เป็นห่วงก็มาหาว่า
จัดเครียดแล้วผู้จัดโทรเลยผู้จัดเครียดค่ะผู้จัดเครียด
เป็นห่วงก็มาหาว่าเราเสือก
<laughs> มันเค็มอ่ะ
เค็มก็ใส่น้ำปลาใส่น้ำส้ม
นี่ขอน้ำตาลหน่อย
โอ๊ย
<laughs>
แม่
ก็มันเค็มอ่ะ
แต่ถ้าแม่กินไม่ได้หนูตีนะ
มีสิทธิ์อะไรคะตีฉันจะแจ้งความมาถือเข้าคุกสิคะทำร้ายร่างกาย
เนี่ยใส่ของเขาหมดตายตาย
นี่อะไรอ่ะ ลองดูเนาะ เขาเรียกอะไรอ่ะ
แม่ปาปริก้า
ก็ปาปริก้ากินไม่ได้เหรอที่เขาใส่พิซซ่าไม่ใช่เหรอ
อันนี้มันไม่ใช่พิซซ่ามันคือก๋วยเตี๋ยว
<laughs> ลองชิมดูสิ
โอ้ยหัวจะปวดมาก
เกิดมายังไม่เคยกินเลย ลองกินดูนิดนึง
แต่ว่าอยากกินลูกชิ้นลูกใหญ่ๆได้ปะ
ได้แต่มันเป็นหมูนะลูกหนูกินหมูไหมกินเลยเดี๋ยวลูกชิ้นยักษ์ระวังหกนะลูกเอาจานลองลูกลูกนี่หนูลองลูก
สรุป
แม่จะสอนให้มื้อนี้กินน่ะเราก็ไม่ต้องจ่ายผู้จัดก็จ่าย เมื่อนั้นน่ะสั่งแพงๆแล้วก็เอาใส่ถุงกลับบ้าน
แพงที่สุด
อืม
พี่หิวแล้วมั้ง
เอาซ่อมลูกนี่มีซ่อมลูกอ่ะซ่อม
ลูกชิ้นเขาอร่อย ลูกชิ้นอร่อย
พอเติมน้ำส้มเติมน้ำตาลอร่อยอ่ะ
อร่อย
อร่อยอร่อยนี่ขนมเส้นไอ้คนกินเส้น ใช่เปล่าวะ
กินเส้นก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อดิน
อ๋อกินเส้นก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อดิน
อยู่ในห้าง Royal Garden นะคะพัทยา
ลูกชิ้นเด้งมากไม่มีแป้งผสมเลยเนาะ คุณผู้ชม คนนี้คือผู้จัดนะคะอยู่ช่อง 9ตอนนี้นางรวยมากนะมีเงินน่ะ
โอ้ยจ้า
เพราะว่านางเป็นผู้จัดแล้วดังมากแล้วก็นางก็วันนั้นไปเป็นกรรมการเนาะประกวดมิสเซ็กซี่ใช่ไหมลูกแม่พูดผิดนะเนี่ย ไปร่วมกับแม่น็อตแม็กซิมเพราะว่านางไปสำนึกในพระคุณแม่น็อตแม็กซิมนะปั้นเรามา เวลาแม่น็อตขอร้องอะไรนางก็จะไปช่วยทันทีเลย
ไม่ต้องขอร้องไม่ต้องขอร้อง
พูดคำเดียวช่วยเลย
ช่วย คำเดียวคือช่วย สิ่งหนึ่งที่เราอยู่ได้นานเพราะว่าความกตัญญูเอมี่มองว่าความกตัญญูมันทำให้เราอยู่ได้ถึงทุกวันนี้
จะเล่าให้ฟังนะนางอ่ะรักการมากที่สุดรักพี่เสกโลโซการก็รักฉันด้วยฉันเป็นแม่นะ ขอร้องฉันหลายอย่างแล้วเราก็เห็นนะว่าการมีเอมี่แม็กซิมที่จริงใจนะอยู่ช่วยข้างๆนะ สบายใจลูกสาวฉันมีคนดีอ่ะอยู่ข้างๆอ่ะและจริงใจอ่ะ เห็นอย่างนี้นะฮะแต่นางจริงใจนะ
ผัดไทยเร็วกว่าเปลี่ยน
ฮะ อ๋อหนูจะเปลี่ยนเป็นผัดไทยใช่ไหม
ตัวเอง
ไม่ตอนนั้นก็สั่งตั้งนานลูก
เปลี่ยนเป็นผัดไทยก็ได้นะคะ เพราะของพี่เขาสั่งคนแรกเลย
คือเมื่อกี้ที่ท่านสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อไปถ้ายังไม่ทำเปลี่ยนเป็นผัดไทยให้เขาเอามานี่ กินเลยลูกรัก <laughs> อ่ะ
มาให้พี่เขา
ไม่เขากินมือเดียวได้มือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งกิน ไม่ต้องยากทำได้ ทำได้
แล้วแม่จะกินได้เหรอนะ
ฮะ
แต่เอาจริงๆแล้วว่าใส่ลงไป
ไม่เผ็ดใช่ไหมอ๋อพริกไม่ค่อยเผ็ดใช่ไหม
มันเค็มอย่างเดียวลูกเค็มอย่างเดียวแต่ลูกชิ้นเขาอร่อยมากลูกชิ้นเขาอะ
แต่ลูกชิ้นอร่อยจริง
แม่กินเผ็ดมากเลยอ่ะ
น้ำเนี่ยพริกอย่างนี้นะแล้วเรากินกับแคบหมูอย่างนี้เลยนะ ไม่เชื่อก็ลองชิมดูเลยเอาช้อนมาตักชิมเนี่ย มันเหมือนกินกับน้ำพริกเผาไงลูก นี่เอาจานมาแม่จะเอาลูกชิ้นยักษ์ให้หนูชิมไง
สูตรบ้าๆบอๆก็อร่อย
มันจะอุ้ยคุยหล่นมันจะมีจานเปล่าไงลูกรัก
อันนี้หมูไหมหมูไหม
มาเนี่ย
หมูใช่ไหม
หมู
หมูหนูหมูนะ
หมูหรือเนื้อไม่รู้
เนื้อก็ไม่มียักษ์ นี่ไงกินกับแคบหมูไงลูกรัก ลูกชิ้นก็อร่อยลูกชิ้นเขาแบบ จะบอกคุณผู้ชมว่าเอมมี่แม็กซิมเนี่ยการเขารักมากพี่เสกโลโซก็รักมากเพราะว่าเขาเป็นคนจริงใจ เวลาที่การเนี่ยการภรรยาเสกโลโซนะคุณผู้ชมมีเรื่องเหตุการณ์ใหญ่ๆนะเอมมี่จะไปยืนร้องไห้อยู่ข้างหลัง หลายครั้งเลยน้ำตาไหลมากกว่าการอีกอะ เป็นคนที่แบบยืนเคียงข้างการตลอดเลยอะ
ถ้าใครไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์จริงๆอ่ะทุกคนก็จะด่า แต่หนูอยู่ในเหตุการณ์หนูจะรู้ว่าเขาถูกกระทำ
ไม่หรอกการทำในฐานะแม่
ใช่
แม่พี่รักลูกหวังดีต่อลูกอยากให้ลูกมีคู่ครองคู่ชีวิตที่ดีอยากให้ลูกมีอนาคตที่ดีแล้วโทรมาหาแม่ แม่หนูเป็นคนหางานให้ลูกหนูนะเสือหนูเป็นคนให้เบอร์กับผู้จัดเลยบอกว่าเนี่ยเบอร์นี้นะเพื่อให้เขามีเงินใช้จ่ายในชีวิต เป็นแม่ที่ประเสริฐที่สุดการนางทำทุกอย่างต่อสู้ทุกอย่างนะเพื่อครอบครัวนะแต่คนไม่รู้ไม่เข้าใจนางแต่นางเก่งนางเป็นวีรสตรีนางฉลาดนางทำให้ครอบครัวนางกลับมาอบอุ่นนางได้สามีกลับมาอยู่ในความอบอุ่นความในครอบครัวที่ไม่ต้องแตกแยกอันนี้ต้องชื่นชมการนะ
ใช่
แต่ด้วยบางทีเนี่ยมันเป็นบุคลิก character แล้วก็คุณผู้ชมต้องจำไว้เลยคนที่อยู่ในโลกโซเชียลบางครั้งเขาก็ต้องมี content เพราะว่าเขาขายสินค้าไงก็เหมือนแม่วันนี้ฉันจะหลอกเอมมี่มานั่งโต๊ะเดียวกับฉันเพราะฉันจะหลอกขายสินค้าค่ะ คือนางสวยอยู่แล้วนางไม่ต้องกินค่ะไอ Slim Drink Fiber นี่นะคะคุณผู้ชมเจ้าขาคือกินแล้วเนี่ยก่อนนอนเนี่ยพุงจะยุบแล้วก็กล่องหนึ่ง500แม่ไม่ขายขายเพียง200 5กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ส่งฟรีตกกล่องละ170นะคะ กิน10วันลดเลย6กิโลของแม่เนี่ยกิน1เดือนลดไป6กิโลเพราะว่าแม่กินเยอะ และแม่ไม่ได้อดอาหารเพราะว่า แม่ชอบกินแม่มีความสุขส่วนอันนี้นะคะ Slim Drink ช็อกโกแลตมอคค่ากล่องละ500ไม่ขายขาย300ส่งฟรีนะคะ4กล่อง 1,000 ส่งฟรี10กล่อง 2,000 ส่งฟรีค่ะใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะโทรมาก็ได้ 0816304622 หรือ Line ID @leena.gang อันนี้มี QR code สแกนเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาสแกนเลย คือ Slim Drink เบอร์รี่นี่กล่องหนึ่งมี10ซองซองหนึ่งจะมี15กรัมนะแล้วมันเป็นหัวเชื้อไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีแป้งนี่อร่อยมากมันจะมีชา มีมะนาวแล้วก็ตระกูลเบอร์รี่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่แบล็คเบอรี่ราสเบอรี่จ้ะ นะใครสนใจทักไลน์มาเลย ID Line @leena.gang leena.gang ส่วนอันนี้นะคะเป็น Slim Drink Frappuccino ค่ะ Slim Drink Frappuccino นี่นะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะกล่องหนึ่งมี10ซองซองหนึ่ง15กรัม500ไม่ขายขาย200ให้หนูไง500ไม่ขายขายเพียงแค่200นะฮะซองหนึ่ง15กรัมอร่อยมากมีกลิ่นส้มยูสุคุณผู้ชมเช้าๆนะคะได้เลยค่ะ ค่ะ
คุณแม่สวยจัง กินตอนนี้เหรอคะ
ค่ะเช้าเช้านะคะดื่มกาแฟเฟปปูชิโน่ Slim Drink เฟปปูชิโน่ระหว่างวันนะคุณผู้ชมเจ้าขาเริ่มนี่นะคะ Slim Drink เลมอนเบอร์รี่นะคะส่วนก่อนนอนเราก็รับประทานตัวนี้เลยค่ะช็อกโกแลตมอคค่า Slim Drink นะคะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ก่อนนอนนี่เลยไฟเบอร์ต่อให้เรากินเยอะแยะอย่างนี้เราก็ไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะเพราะเรามีตัวนี้กินลงไปเท่าไหร่มันจะออกมาหมดมันจะเป็นตระกูลเบอร์รี่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่อยู่ในนี้1ซองจะมีตระกูลเบอร์รี่นี่ประมาณ1กิโลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาลไม่มีแป้งนะคะแล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลกินดีมาก10วันอันนี้คุณแม่ขายดีมากเลยนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะทำขึ้นมา1ล้านกล่องเนี่ยตอนนี้ขายดีมากมีตัวแทนจำหน่ายเกือบแสนคนทั่วประเทศคุณผู้ชมไม่ต้องไปลงทุนเป็น10ล้านเหมือนคุณแม่ไม่ต้องไปขออย.ขอ5ล้านรอตั้ง8เดือนคุณผู้ชมลงทุนแค่ 2,000 2,000 ได้12กล่องตกกล่อง170นี่มีราคาอยู่500บาทไปขายเลย ลงทุน 2,000 ขายได้ 6,000 กำไร 4,000 เป็นการลงทุนที่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเจ๊งหรืออะไรนะคะเพราะว่าอันนี้เห็นผลจริงๆแล้วก็ทุกคนที่ซื้อไปซื้อซ้ำหมดเลยนะคะตอนนี้ต่างประเทศที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของแม่เนี่ยมาซื้อไปขายนี่หลายประเทศเลยนะคะคนที่อยากอยู่ต่างประเทศดูอยู่อยากจะสั่งก็ได้เราจะส่ง ไปทาง DHL ให้แค่ส่งที่อยู่และโอนเงินมานะคะนี่ค่ะ Slim Drink Fiber ค่ะนะคะ เนี่ยเรากินอาหารเยอะๆอย่างเงี้ยเราไม่ต้องกลัวอ้วนเลย ไม่ต้องกลัวอ้วนเลย
โอลิฟอยู่ไหนละ
มาอย่างโอลิฟ
ฮะ
จะถึงนี่ประมาณบ่าย 3
อ๋อโอเคก็อีกครึ่งชั่วโมง ก็ไม่เป็นไรก็ระดับแม่ลีน่าจังเขาก็ยังต้องมานั่งรอ
ไม่รอทำไงอ่ะมันดังกว่าแล้ว
เนาะ
ใช่
เรารุ่นเก่า
ใช่ ตอนนี้โอลิฟนับงานทุกวันเลยตั้งแต่ที่มันไปออกผู้หญิงทำมาหากินเนาะแล้วเราก็ไปร่วมรีวิวนะแล้วก็ไปหยุมหัวนางเล่นกับนางอุ้ยนางก็เอาไปโพสในเพจนางคนดูนางเป็น10 ล้าน
ใช่
ตั้งแต่นั้นมานะเจ้าของสินค้าแม่ค้าออนไลน์จ้างนางวันหนึ่งเป็น10 รายเลยวันหนึ่งนางรับเงินเป็นล้านนะโอลิฟอ่ะ
โอลิฟต้องรักแม่ลีน่ามากๆเนาะต้องมาขอบคุณแม่ลีน่า
เขาน่ารัก
ก็นี่ไงเขาก็ขอบคุณแล้วก็ให้คุณแม่นั่งรอนานๆ
<laughs>
พูดแรงไม่ได้เดี๋ยวน้องโดนว่าไม่เอาอัน
โอลิฟอะไรมึงจะมาอยากจะจุ่มหัวเหลือเกินนะมึงปล่อยให้คนมานั่งดังทั้งประเทศมานั่งรอมึงได้ยังไงโอลิฟอยู่ที่ไหนโอลิฟโตเกียวเนยกรอบ
นี้พูดกันเล่นๆ มีไหมจิ้มฟันแล้วก็ทิชชู่ไหมคะ
เฮ้ยแต่อร่อยนะสูตรแม่อร่อยมากอ่ะ
ใช่ แปลกมากเลย
เอออร่อยอ่ะ
พริก3ถ้วย
เอาอีกลูกไหมลูกรัก
ไม่เผ็ดและอร่อยมาก
กินมันอร่อยนะ
แม่ไม่กินเหรอ
งง
ก็ให้แกไปกินไง
มันเป็นพริกเผา
ฉันทำคอนเทนต์ไงลูกรัก
เฮ้ยแต่อร่อยอร่อย
นั่นเอาอันนี้ไปด้วยแคบหมูเพราะว่าลูกน้องฉันก็กินไม่ได้ไงแล้วแม่ก็อิ่มแล้วไง เนี่ยแล้วกินกับเนี่ยอร่อยมากแม่ทำคอนเทนต์ลูก
เอออร่อยอร่อย ไม่ทำคอนเทนต์
เอาเขารู้หมดเลยว่าถ่ายคอนเทนต์
<coughs> คือจะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้อร่อยมากพี่พริกอร่อยมากเลย นี่มานี่มานี่แล้ว ใส่ถุงกลับบ้าน แล้วก็เติมน้ำก๋วยเตี๋ยวลงไปเยอะๆฉันจะไปใส่บะหมี่สำเร็จรูปกินอีกเดือนหนึ่ง เติมน้ำเยอะๆ <laughs> เอาที่จู้มาเลยลูกมันหก ทำคอนเทนต์ <laughs> แล้วก็อันนี้ไปใส่ถุงให้แม่แต่ว่าแม่จะสอนก็คือต้องคีบเส้นออกมาอย่าให้มีน้ำเดี๋ยวมันไปอืดกินไม่ได้
ได้ค่ะ
แล้วก็น้ำเนี่ยก็เติมน้ำก๋วยเตี๋ยวลงไปเพราะว่าฉันจะไปกินต่อที่บ้านไง เอาเส้นออก ฮะ คุณผู้ชมวันนี้ก็เดี๋ยวตามดูนะ Ripley Believe is or not โรงแรมห้างอะไรนะความจำเสื่อม
ห้าง Royal Garden
Royal Garden เป็นห้างที่ดังที่สุดในพัทยาเป็นห้างที่เปิดแห่งแรกในพัทยาเจ้าของรวยมากก็คือกรุ๊ปไมเนอร์กรุ๊ปนะซึ่งเขาเป็นเจ้าของสเวนเซ่นเจ้าของ ห้างตรงนี้แล้วข้างๆก็เป็นของเขาเมื่อกี้เขาบอกมาก็ลืมแล้วความจำเสื่อมแล้วก็เขาลงทุนในห้างนี้ไปตั้งหลายร้อยล้านนะแล้วขึ้นไปนะเดี๋ยวหลังจากตรงนี้พอโอลิฟโตเกียวในกรอบมาเราจะพาคุณผู้ชมบุกไปชม ฮอรอให้ไปต่อโรงพยาบาลสยองขวัญแล้วเจอกันค่ะ